สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีน Isolate สูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเทรนเนอร์บีมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่า superset คืออะไร เทคนิคการเล่น superset นะครับก็คือเราจะเล่นกล้ามมัดตรงกันข้าม อย่างเช่น วันนั้นเราเล่นอก เราก็จะเล่นหลัง ถ้าเกิดจะเล่น biceps เราก็เล่น triceps คู่ ข้อดีของมันคืออะไรบ้าง ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมันจะประหยัดเวลา ข้อที่ 2 ก็คือเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อมัดหลักให้มันใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย โดยที่เรามีเวลาน้อยลงและสามารถเล่นได้ เอางี้ดีกว่าครับ มาดูดีกว่าว่าเราเล่นกันยังไงดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ท่าแรกที่ผมจะสาธิตให้ดูก็คือท่า bench press แล้วก็ท่า barbell bent over row เราเล่น 2 ท่านี้คู่กันครับ 2 ท่านี้ครับเราจะได้กับอกและหลัง โดยเราจะเล่น 2 ท่านี้พร้อมกันใน 1 เซต หรือว่าอาจจะเริ่มที่ barbell bench press ก่อน แล้วจากนั้นก็มาที่ barbell bent over row ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามชมคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ให้ไปถามที่แฟนเพจ buildzburn หรือไม่ก็ให้ไป add ไลน์ได้ที่ @buildzburn นะครับ
Presented by Whey Protein Isolate with L-carnitine and multivitamins. Zero Performance Sport Nutrition.